สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานนท์ เสาเวียง วันนี้จะมาทำไข่เค็มกลิ่นใบเตย
และไข่เค็มกลิ่นตะไคร้หอม
อุปกรณ์มีดังนี้
ไข่เป็ดล้างให้สะอาดหนึ่งถาด
น้ำเกลือต้มใบเตย
น้ำเกลือต้มตะไคร้หอม
ขวดโหลพลาสติก นำไข่เป็ดที่ล้างสะอาดแล้วเรียงใส่ขวดโหล
จังได๋
ปิดไปเลยอีแกพอแล้ว
พอเนาะ
จากนั้นเติมน้ำเกลือต้มใบเตย เทลงไปในขวดโหลให้ท่วมไข่
เอาเดียว
แค่มันเหรอ